สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ชมช่องนายดินดัมซิ่งครับทรัพย์สิงห์ทอง แล้ววันนี้พามาดู คูโบต้าครับ 95 แรงม้า รถเกี่ยวข้าวครับ DC95 นะครับ ที่อำเภอโนนไทย มาดูว่าจะซื้อคันนี้ครับ ว่าจะเอาไปทำทุนสักหน่อย ก็ไม่ทันครับ ก็เขาติดมาจำเรียบร้อยแล้ว มากับเท่าแก่ใหญ่ครับเฮียศักดิ์เหมือนเดิม สภาพสวยครับคันนี้ สวยอยู่ ติดมาจำก่อนนะครับ มาไม่ทัน
มาดูเหมือนกันเหรอ
ครับ
ซื้อได้ไหมเนี่ยในสายตาคนเล่นรถอะ ซื้อได้ไหม
ได้แล้วอยู่ที่ใจเราครับ อยู่ที่ใจพี่
ไม่เคยเล่นไงถามดู
อ๋อ ว่าจะมาดูคันนี้แหละ
แต่คราวนี้มันลงเฟซไปตั้งนานแล้วเนี่ยร่วมเดือนแล้วนะ
อ๋อ พี่แกเพิ่งเห็นก็เลยว่าพากันจะมาดูเนี่ย ถ้าเอาไปได้ก็จะเอาไปแต่มาดูแล้วมีคนมัดจำแล้วก็แล้วไป
ก็ผมนี่แหละที่มาจำอ่ะ
อ๋อพี่เหรอ ครับ
ก็ถึงได้ถามไง
เจ้าของใหม่ พี่อยู่ไหนครับนี่
เพชรบุรี
เพชรบุรี
มาตั้งเมื่อคืนไปบุรีรัมย์มาไปดูที่จ่าจื้อกับพี่ทักมามันไม่เข้าตาเลยมันไม่มีเดิมเลยอะ เมื่อคืนนี้มาหาโรงแรมนอนไม่ได้โมโหจะกลับบ้านอยู่แล้ว
อ่า
พอดีเลย ไหนๆก็มาแล้วรอสักหน่อย ก็เห็นว่ามันเดิมดีอะไรดีนะ
ครับ เขาเก็บสีให้ใหม่ด้วยเลย
มันรั่วมั้งเห็นว่าไอ้
หื
ซีลสเตอร์รั่วแล้วก็ control มันไม่มี control ไฟฟ้าที่ว่า ราวพานะล้อเลย
รถเยอะครับคันนี้แท็กเตอร์ก็มี คูโบต้าเผาดงเผาเดียวมีหมดครับ ตามสภาพครับตามสภาพจริงๆ เปิดอยู่ที่30 กว่านะครับ สวยมาก เดี๋ยวก็มี70อีกคันหนึ่ง ก็มี70อีกคันหนึ่งครับคันนี้ ดำตะพึดเลยคันนี้ นี่แทรกเตอร์ครับเยอะแยะเลย รถตัดฟางก็มี รถเยอะครับแถวนี้อุปกรณ์มือสอง นี่ มีหมดเลย ทุกอย่าง อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะนี่ นี่โอ้แทรกเตอร์ยังจำยำเลย นี่ก็ตู้แอร์ นี่70ตู้แอร์ ตู้แอร์นี่ตู้แอร์ นี่ อันนี้สิว่า40กว่า50หมดเลย
เท่าไหร่เฮียเนี่ย 75 75 รถใหม่รถใหม่
75
20รถใหม่ เดี๋ยวจะเอาไม่ได้เลยแพง
แพงใช่ใช่ปีนี้รถแพง
แพง นี่ 500 ชั่วโมง
โอ้
แพง ประมาณ4 คันขายไปหมดแล้วพวกนั้นมีแต่1,200 1,500 1,800
คันนี้กี่ชั่วโมงนะ
ตัวนี้500 ชั่วโมง
500 ชั่วโมง เหมือนรถปีเดียวเนาะ รถปีเดียวหรอมั้งนี่ รถปีเดียว2 ปี รถกี่ปีของเขามา2 ปี รถกี่ปีเนี่ยคันนี้นี่
ทำไม
ไม่รถกี่ปี
รถปีไหน
รถปีไหน
63
63รถปีเดียว
ได้ แพงมากเลยเยอะ รถนี่ตู้แอร์ตู้800,000 กว่า 800,000 กว่า นี่เลยไม่เรียก
โอ้ ยกตู้พอมาไอ้ทัก
แต่งแล้ว
ยกตู้ขึ้น2 นิ้วแล้ว
แต่งเรียบร้อยใส่คอซิ่งอะไรหมดนะ แต่ง มาลำปิงเกียวดัน
รถเยอะเนาะเฮียเนาะ
นะ
รถเยอะเนาะ
ไม่เยอะดอกหมดละ
หมดแล้ว
บ้านนี่น้อย น้อยที่สุด
36วันคันเท่าไหร่นี่ คูต้าน่ะ
200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าบาท
มีเจ้าของหมดแล้ว
โอ้
พวกจอดอยู่ข้างนอกมีเจ้าของหมดแล้ว
นี่
ใช่
โอ้หมานหมานหมาน
ปล่อยอยู่นี่รถสองคันอยู่ในเต็นท์สองคันสีสตาร์ทที่เดียวน่ะ
<laughs>
อยู่ไปเรื่อยเพราะว่าผัวมันจะเข้ามาอีก30 คัน
นี่เขาเดียว
เอาเดียวของเขากับนี้
อ๋อ นี่ สวยๆทั้งนั้นครับ แดงเขียวเขียวฟ้า เขียวไหม เขียวอะไรเนาะเขียวโคเบ อันนี้เขียว เขียวอะไรไม่รู้ ดูไปดูมาก็เหมือนฟอร์ดอินเดีย ที่ใน YouTube ครับ โอ้นี่ของเยอะ พวกนี้จองหมดแล้วครับไปหมดแล้ว จองหมดแล้ว นี่ เครื่องหว่านปุ๋ยหยอดปุ๋ยเครื่องหยอดข้าว มีหมด มีหมดครับ ทุกอย่างเลย โอ้โหสโคยสโคยเลยนะ นี่อัดฟางก็มี เก่าญี่ปุ่นก็มี เยอะแยะเลย โอ้ ของเยอะแยะของเยอะแยะ โอ้ จ้า เหมือนลานประมูลอ่ะ ดูว่ะ เหมือนลานประมูลเลยครับมีทุกอย่าง นี่ไอ้บานปุ๋ยก็มี มาป่ะ มีหมดอ่ะเนี่ยปั๊มลมอ่ะ สีข้าวก็มี สีข้าวก็มี อ่ะ มีหมดเลย มีทุกอย่างอ่ะ ฟางก็มี เสียงกงย่อมย่อมอ่ะ เดี๋ยวไปดูคันนี้ครับ70คันนี้ เราจะไปต่อได้ไหม ไม่ติด เท่าไหร่เฮียคันนี้นี่
365
เอาไปต่อเลยป่ะพี่เฮาเป็นจะไปต่อยอดได้ไหมนี่
ได้หมดทั้งนั้นเนี่ย
<laughs>
มันขายพอ38 39มันยังขายได้อยู่เดียวนี่ ยกทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเอกพลต้องไม่แห้งทุกวันเนี่ย
นี่ ตั้งใจมาดูคันนี้ครับแต่ไปแล้วไม่ทัน มาดูคันนี้ครับนี่ตั้งใจมาเอาคันนี้แต่ไปแล้วไม่ทัน มาแล้วแต่ไม่ทันเขา ก็แสดงความดีใจด้วยครับเจ้าของใหม่เราจะเป็นเจ้าของใหม่แต่เราไม่ได้เป็นครับ เอาดูกว้างก็เก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยครับรถคันนี้
เอาได้ก็เอา
ครับ
แต่มันต้องตั้งมาตั้งอยู่แล้ว
เอาไว้อันก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ